สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เจอกันอีกแล้วนะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของฮานอยวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังกันก่อนเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ของเมื่อวานเนาะวันจันทร์ ผลออกนะคะฮานอยผลออก พิเศษ สองแปดแปดหกหนึ่ง สองแปดแปดหกหนึ่ง หกศูนย์ พี่น้องจับให้หกศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็สามหนึ่งสี่หนึ่งตัวกะไม่มีเนาะเข้าเฉพาะ เข้าเฉพาะวิ่งนะคะเข้าวิ่งหกนะ เข้าวิ่งหกในชุดนี้พี่น้องไม่มีหนึ่งนะคะเข้าเฉพาะวิ่งหกนะ อ่า อ่าทีนี้ก็นอย ปกตินะคะนอยปกติออกเจ็ดศูนย์แปดสี่สาม เจ็ดศูนย์แปดสี่สามนี่เลยค่ะ เข้าตรงๆเน้นให้ด้วยนะคะเจ็ดศูนย์แปดสี่ ออกสี่สามล่างนะคะ อ่า สามตัว โอ้ สามตัวให้หกสามศูนย์ หกศูนย์หกศูนย์ไปนะคะ ทีนี้ก็มาดูนอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ผลออก เก้าศูนย์สี่สี่สี่ เก้าศูนย์สี่สี่สี่ สี่สี่ไม่มีนะคะพี่น้องจับให้ห้าห้าเบิ้ลห้าห้านะคะแต่ว่าดันไปออกสี่สี่เนาะแล้วก็สี่สาม สี่หกที่ให้แต่ว่าไปเข้าในชุดเนาะบนอยู่นี่นะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่พี่น้องไม่ได้จับให้โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยนะคะคู่นี้ไม่ได้จับให้สามตัวเลยเก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่เนาะ นี่ เสียดายมากนะคะถ้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะที่ชุดนี้เสียดายนี่ค่ะ ไม่ได้จับให้ในชุดเด่นนะคะ พี่น้องบอกย้ำเสมอนะคะว่าถ้าบางทีพี่น้องก็อาจจะจับพลาดไปก็สามารถจับได้ในตารางนะคะ บ่อยครั้งนะคะที่สามตัวอยู่ในตารางนี้ครบเลยสามตัวนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะคะไม่แย่นะเข้าเข้า เข้าวิ่งหกแล้วก็สี่สามตรงๆเนาะสี่สามล่างปกติแล้วก็เข้าชุดเด่น เนาะ ทีนี้เราก็มาดู ฮานอยของ วันที่ วันอังคารที่ยี่สิบสามกันเลยนะคะ สำหรับฮานอยวันที่ยี่สิบสามนะคะอังคารที่ยี่สิบสามพี่น้องเลือกให้นะคะชุดเด่นมี ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดแปดนะคะ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดแปดนะ อ่า เน้นเด่นที่ ห้า แล้วก็เก้านะคะ วิ่งรูดห้า เก้านะคะ วิ่งรูดสายวิ่งสายรูดนะคะใครที่ชอบวิ่งชอบรูดห้าแล้วก็เก้านะคะ พี่น้องจับคู่ให้ก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้านะคะ เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์หก แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดเก้านะคะ กันเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง กันหนึ่งนะคะ กันหนึ่ง อ่า ทีนี้สามตัวนะคะ พี่น้องจับให้แปดห้าเก้า หกเก้าแปด เก้าห้าศูนย์ เก้าเจ็ดห้า แปดศูนย์เก้า แล้วก็หกห้าแปดนะสำหรับสามตัวลองหมุนเองก็ได้นะคะ หรือสองตัวตัวไหนที่พี่น้องยังไม่ได้จับให้เอ่ยก็จะมีเจ็ดแปดเนาะ เจ็ดแปดที่ไม่ได้จับนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย อ่า เก้าเจ็ดนะคะ อ่า หกเก้าเนาะ นะที่ที่พี่น้องไม่ได้จับให้นะคะ มีเก้าเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็หกเก้า นะ นี่ค่ะ อ่าลองจับเองได้นะสำหรับสองตัวหรือสามตัวลองหมุนเองได้นะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น ตัวเน้นที่พี่น้องชอบนะ อ่าก็จะมี ห้าศูนย์ นะคะ อ่า เจ็ดห้า แปดเก้า นะคะ อ่า ห้าแปด นะ แล้วก็ เก้าศูนย์ นี่ค่ะ ที่ชอบนะคะ ส่วนหลังห้านี่พี่น้องชอบหมดเลยนะ ห้าเก้าด้วยนะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าตัวกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ สามตัว เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง นี่กันไว้นะคะ กันหนึ่ง เนาะ อาจจะมา อาจจะมานะคะ ติดหนึ่ง นะ ถ้า ถ้าติดหนึ่งก็น่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งประมาณนี้เนาะ ลอง อ่า วิเคราะห์พิจารณา อ่า ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ลองดูนะว่าชอบตัวไหนนะ ชอบไม่เหมือนกันก็เลือกดูเองได้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจพี่น้องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ตำหนิติชมกันได้นะ ยินดีแก้ไขนะคะ สิ่งไหนที่ผิด พลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ แล้วก็สมาชิกใหม่สมาชิกเก่าก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมพี่น้องพาเฮง มาอยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง นะ อยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันไปตลอดนะคะ แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ